สวัสดีคุณครูที่เคารพและสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ผมกลุ่มของผมจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องระบบการขายอุปกรณ์กีฬาในร่ม มีสมาชิกทั้งหมดดังนี้ครับ
สวัสดีครับผมนายไตรภพ หงศรีครับ
สวัสดีครับผมนายวิทวัส พรมเสมอครับ
สวัสดีครับผมนายเพชรชายุทธเฟื่องผล
และผมนายภูริสุบรรณมาศครับ ระบบการขายอุปกรณ์กีฬาในร่ม จะมีคลังสินค้าเลขพัสดุตารางการขาย วันเดือนปีการผลิต ไอ ดี สินค้าและสาขาราคา ตารางการส่ง และชื่อสินค้าครับนะครับ ระบบขายอุปกรณ์กีฬาในร่ม ข้อมูลสินค้า ชื่อสินค้าจะมาสัมพันธ์กับตารางการขาย ไอ ดี สินค้าเป็น foreign key เลขพัสดุเป็น foreign key ของตารางการขาย จะมาสัมพันธ์กับ primary key ของตารางการส่ง ไอ ดี การขาย ไอ ดี การสั่งซื้อสินค้า ส่วน primary key ของตารางการขายนะครับ คือ ไอ ดี การขาย จะมาสัมพันธ์กับตารางการส่งคือ ไอ ดี การขายเป็น foreign key นะครับ
นะครับระบบระบบขายอุปกรณ์กีฬาในร่ม จากตารางแรกหลังบอกตัวเชื่อมจากแผ่นที่สองแล้วเป็นการสรุปผลจากแผ่นที่สองจะบอกข้อมูลชนิดข้อมูลรูปแบบข้อมูลขนาดข้อมูล เช่นตารางแรก ไอ ดี สินค้า ตัวอักษรที่ตามด้วยตัวเลขหลักเรียงติดกันหนึ่งตัวเลข คีย์หลักสำคัญของตารางที่สองนะครับ ก็จะเป็น ไอ ดี การขาย เป็นคีย์หลักของตารางการขายเป็นคีย์รองของตารางการส่ง ตัวเลขเรียงติดกันไม่สามารถมีอักขระแทรกอยู่ได้ห้าตัว เพราะ ไอ ดี การขายสำคัญต่อสินค้า ถ้าไม่มีสินค้าก็จะไม่สามารถเช็คได้ว่าขายไปแล้วหรือยังอยู่ ส่วนคีย์หลักของตารางที่สามนะครับ จะเป็นชื่อผู้รับหรือที่อยู่เบอร์โทร เพื่อให้ลูกค้ารู้ว่าสินค้าถึงไหนแล้ว ส่งถึงหรือยัง ถ้าส่งถึงถือว่าการขายของเสร็จสิ้นครับผม
นะครับ ระบบขายอุปกรณ์กีฬาในร่ม Indoor Sport C C K and Set System ครับ แล้วก็ Product Information Product ไอ ดี T ห้าศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสอง Product Name ปิงปอง Age ยี่สิบครับ แล้วก็ Day month Day month Year Day month Year of of นี้ many ครับ แล้วก็ Size โพ product ไอ ดี พี ห้าศูนย์หนึ่งสามสอง Product ปิงปอง ก็ pen ยี่สิบ day day month year of of many แล้วก็โพ product product บีมเป็น
ผมขอผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ